ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่คือบัญชีม้ากับบัตร ATM ที่เจ้าของบัญชีต้องเอามาเผาครับ หลังจากที่ไปเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ต้องเอามาเผาเลย ถ้าไม่เผาเขาไม่จ่ายตังค์ให้ครับ
นี่ครับเมื่อ
ต้องเผาให้เขาเห็นส่งคลิปไปให้เขาดู
ทำการเปิดบัญชีเสร็จสิ้นนะครับ
ว่าเผาแล้วจริงๆเขาถึงจะจ่ายให้
จะทำลาย
300 มั่ง 500 มั่ง 1,000 มั่งครับ
สมุดบัญชีเงินฝาก รวมทั้ง
ที่ต้องเผาเพราะเขากลัวว่าเราจะอมเงินที่โอนมาไงล่ะครับ
บัตร อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าบัตร ATM นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าของบัญชีเนี่ย
นี่เป็นคลิปจากมือถือของแม่ข่ายที่ถูกจับนะครับ
ถอนเงินได้นะครับ
ที่เป็นคนจัดหาคนมาเปิดบัญชีม้าแล้วก็กินหัวคิวบัญชีละ100แล้วก็กินเปอร์เซ็นต์จากเงินที่โอนมา
นี่คือ กลยุทธ์ของ ทีมงานมิจฉาชีพนะครับ
แล้วแต่ว่าเขาจะให้เท่าไหร่ครับ คือพอตกลงซื้อขายบัญชีกันแล้ว
น่ากลัวนะครับเตือนภัยไว้ด้วย
เปิดบัญชีทำบัตร ATM เสร็จแล้วก็เผาทั้งบัญชีทั้งบัตร ATM ทิ้งเลยครับ
นะครับ เผา เรียบร้อยทั้งคู่ เพื่อเป็นหลักฐานส่งไปให้กับ
ที่เหลือไอ้พวกแก๊ง call center หรือว่าพวกโจรออนไลน์มันจะจัดการเอง
ผู้ที่จ้างให้เปิดบัญชี
เรารอหมายศาลอย่างเดียว
ครับ ทุกครั้งครับทุกครั้งต้องเผาควบคู่กัน สมุดบัญชีเงินฝากและบัตร ATM
เคสนี้ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 และก็ตชด437 ไปจับกุม 2 ผัวเมียคู่นี้ครับ ซึ่งทั้งรับจ้างเปิดบัญชีม้าเอง แล้วก็ทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายจัดหาคนไปเปิดบัญชีม้า เริ่มจากตามไปจับฟ้าภัทราวดีอายุ 34 ปีที่บ้านพักที่หมู่ 7 ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถูกออกหมายจับเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 67 ครับ ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนย่อๆพอครับ จากนั้นก็ตามไปจับบังหมัดหรือว่าอาดีอายุ 33 ปีสามี ที่บ้านพักที่ซอย 10 บางแฟบพัฒนาตามหมายจับของศาลจังหวัดชุมพร ซึ่งถูกออกหมายจับเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 67 ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดฉ้อโกงประชาชนนะครับ พอพามาสอบบังหมัดบอกผมไม่รู้เมียเป็นคนจัดการเองทั้งหมด
มัด ตอนนี้เรารับจับข้อกล่าวหาเนี่ยถูกต้องไหม นะ ซึ่งเราได้ใกล้บัญชีให้ใกล้มั้ง
เมียใกล้ เมียใกล้เราไม่รู้เรื่อง
เมียเราใกล้ ได้เมียกี่บาทตอนนั้น
ปันต้องปัน
ปันร่องปัน
ทำได้เลยปันต้องปัน
ปันร่องปัน บัญชีของเราอะนะมีเจ้าจีมันเอาไปลอกจ่าย
ครับเลย
ว่ามันเป็นตำรวจนะจึงลอกจ่ายไป ถึงกับตัวติดต่อผู้เสียหายนะ ผู้เสียหายเขาหลงเชื่อนะ นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง นะมีการปลอมนู่นนี่นั่นจนว่าผู้เสียหายก็หลงเชื่อ โดยมีการโอนเข้าบัญชีเราอะนะ จำนวนเท่าไรรู้ไหม เขาได้แจ้งมาก่อนไหมไม่มีใครแจ้งใช่ไหม บัญชีเราอย่างเดียว200,000 บาท นะ
พอถามฟ้าฟ้าบอกหมดเลยเอาบัญชีผัวไปเปิดบัญชีม้าได้500มั่ง 1,000 มั่งแล้วแต่เขาจะให้ครับเปิดหมดทุกแบงค์เลยหลังๆก็หาคนไปเปิดบัญชีม้าได้มา30กว่าคนครับได้ค่าเปิดบัญชีละ100กินเปอร์เซ็นต์ถ้ามีการโอนเงินผ่านบัญชีมาก็ได้เปอร์เซ็นต์อีกทำมา2เดือนได้ 2-3 หมื่นเดี๋ยวไปฟังฟ้าเล่าให้ฟังครับ
เหมือนกันที่พี่เขาเช็ครายละเอียดที่เรา หาคนมาเปิดบัญชีเนี่ยนู่นก็เกือบจะ30 คนแล้ว ถูกไหม เราทำประมาณกี่ปีนะ
ทำนั่นแหละปีนั้นปีเดียวประมาณ2 เดือนได้
2 เดือนได้เราได้เงินค่าตอบแทนมาเท่าไหร่
ก็จ่ายค่าเทอมลูกได้อะไร
กี่บาทได้
ได้หลายบาทอยู่
กี่หมื่นได้
ไม่ประมาณ20,000-30,000ได้
20,000 30,000
ภายใน 2 เดือนนั้นนะ
คิด ว่าคุ้มไหม
อืม
อันนี้ในการทำลายบัญชี
ไม่รู้ว่า ดูไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้แล้วก็มีผลเสียมาแบบนี้ไง
ต้องทำลายบัญชีทุกครั้งเหรอ เพื่ออะไรทำลายบัญชี
เพื่อเขากันว่าเราจะเอาไปเบิกเงินเวลาที่ว่าเงินเขาเข้าอยู่ในธนาคารเรา
แล้วบัตร ATM อ่ะ
บัตรก็ทำลายเหมือนกันเพราะเขาใช้แอปเขาเข้าทางแอป
บัตรทำลาย อ๋อก็จำแอป
แล้วเขาใช้วิธีโอนกับแอป
ส่วนมากก็เป็นเด็กบริเวณบ้านใช่ไหมแถวๆโซนนี้คลองวาดตรงนี้ใช่ไหมหาดใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
แถวแถว แถวแถวบางแฟบคลองวาดตรงเนี้ยค่ะ
เนี่ยเผาแบบนี้เผาทำลายไปคือทุกครั้งเลยใช่ไหม อืม
บางอันก็จะเปิดออนไลน์ก็ไม่ต้องไม่จะไม่มีสมุด
อืม
เหมือนธนาคารกรุงเทพจะมีสมุดอะไรด้วยเขาจะให้แพงเขาจะให้2,500
อืม
นี่ครับเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับฟ้าเล่าให้ฟังบังหมัดถูกแจ้งจับไว้ที่สภ.ชุมพรเพราะว่ามีคนถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกว่าเป็นตำรวจก็ไอ้พวกนายร้อยปอยเปตนั่นแหละครับที่โทรไปหลอกเหยื่อว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินมั่งไรมั่งประมาณนี้ครับและก็โอนเงินเข้าบัญชีบังหมัดมา 200,000 ส่วนฟ้าก็ถูกแจ้งจับไว้ที่สภ.สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับเพราะถูกแจ้งจับไว้ที่นั่นครับเพราะว่ามันมีคนถูกหลอกแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีฟ้านี่แหละครับ 17,000 ทั้งสองคนก็ต้องแยกย้ายกันไปครับบังหมัดไปชุมพรน้องฟ้าไปสันป่าตองเชียงใหม่ ชีวิตลำบากขึ้นเยอะเลยครับหลังจากนี้ไม่จบไม่สิ้นไม่รู้จะถูกแจ้งความอีกกี่โรงพักกี่จังหวัดจากบัญชีม้าที่ขายไป
อะไร
นี่ มัด นี่เป็นเรานะ วันนี้เราได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ควบคุมตัวนะเรารู้ก็ให้เรื่องนะแต่การเปิดบัญชีมากันนะซึ่งเพื่อนเราก็เป็น ได้ไงคือผู้ชนะนะ แล้วก็มีรายได้เกี่ยวกับการเปิดบัญชีมาด้วยนะ หลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเราทั้งสองคนนะแต่ไม่ได้ไปโรงพักเดียวกันนะ แฟนก็ขึ้นไปเชียงใหม่เรา ลงครึ่งทางชุมพร นะ
คนอื่นๆที่ขายบัญชีม้าผ่านฟ้าภัทรวดีคนนี้ก็ดูไว้นะครับนี่คือจุดจบนับวันรอได้เลยถูกแน่ถูกเอาหมายจับแน่แต่ไม่รู้ว่าศาลจังหวัดไหนตำรวจจะตามมาถึงบ้านแบบนี้ส่วนจะไปโรงพักไหนใกล้หรือไกลบอกไม่ได้ครับแต่ว่าค่ายตั้งไว้ก่อนได้เลยครับเห็นข่าวนี้แล้วหลายคนทำท่าเสียวตัวส่วนนี้ก็อีกคนครับตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดหรือว่าชุดตะวันโรงพักหาดใหญ่ไปจับอีฟนาคนิรัตน์อายุ36ปีที่บ้านพักในซอยคชรัตน์ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่คนนี้มี3หมายจับครับคดียาเสพติดของศาลจังหวัดสงขลา1หมายคดีฉ้อโกงประชาชนหรือว่าคดีบัญชีม้า2หมายครับของศาลจังหวัดนครปฐม1หมายและของศาลจังหวัดเลย1หมายก็รับครับว่าไปเปิดบัญชีม้า เขาให้มา300เองค่ะพี่เอี้ยงนี่คือจุดจบของคนที่ขายบัญชีนะครับคือถ้าถูกจับแล้วเรื่องมันจบเลยก็ดีสิครับมันจะได้จบไปแต่ว่ามันไม่จบนี่สิครับมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าไอ้พวกโจรออนไลน์มันก็จะเอาไปหลอกคนเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวไอ้ลุงพาแม่ไปที่โรงพักก่อนนะ
ไม่เอาตังค์ไว้อะไม่ได้ใช้อะไร
เดี๋ยวค่อย
นะมีอะไรเดี๋ยวไปโทรหาแม่นะ
เอาตังค์ไว้ไป
ไม่ต้องพาก็ได้ใช่ไหมคะ
ให้ลุง ไม่ถือหรอก
พี่โทรศัพท์เอาไปว่าไม่ต้องร้อง
เดี๋ยว
วานราตาดีอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะ
นี่มาอยู่นะ